หวัดดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มารับชมแนวทางตัวเลขกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะมาสายเด้อค่ะเด้อ ฮานอยมัดรวมลาวพัฒนามือว่านนี้หลุดหมดเลยเด้อค่ะเด้อหลุดหมดเลยท่านผู้ชม แอดมินหน่อยขอโทษอีพ่ออีแม่เด้อค่ะเด้อขอโทษแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน เลขหลุดท่านผู้ชม ทั้งลาวทั้งนอยหลุดหมดเลยนะคะเนาะ ฮานอยมาแค่เด่น เด่นหกเจ็ดท่านผู้ชม วิ่งหกรูดหก บอมาเด้อค่ะเด้อเข้าไปเด่นเจ็ด เด่นเจ็ดเลขในตารางบ่มีครูจับท่านผู้ชมเข้าไปที่เด่นเจ็ดเจ็ดเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดศูนย์เจ็ดท่านผู้ชมก็สิได้แค่สายรูดนะคะเนาะได้แค่สายรูดท่านผู้ชมสายวินหลุดเด้อค่ะเด้อ เมื่อนี้ หากท่านใดจะสู้กับไปต่อเนาะค่ะเนาะหากท่านใดที่บ่ไหวหยุดพักก่อนเด้อค่ะเด้อหยุดพักก่อนท่านผู้ชม เอามารับชมแนวทางกันเลยเนาะค่ะเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมหากชื่นชอบแนวทางตัวเลขอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำในเด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามบ่มักผ่านเด้อค่ะเด้อทุกอย่างก็คือแนวทางตัวเลขที่แอดมินนำมาวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขเด่นจับวินนะคะ ช่วงนี้หลุดบ่อยเด้อท่านผู้ชม ห้าหกเจ็ด แปดเก้าหนึ่งนะคะเลขเด่นจับวินนะคะเด่นห้า และหก วิ่งห้า รูดห้านะคะ เลขเด่นวิ่งรูดเฮ้า ยังบ่พลาดเด้อท่านผู้ชมยังไม่พลาดหากท่านใดที่ จะลดต้นทุนเนาะค่ะเนาะ ได้เลขเด่นเลขเด็ดมาจากใส อย่าลืมเอามาจับกับเลขเด่นแอดมินเด้อค่ะเด้อเลขเด่นแอดมินหนูน้อยห้ากับหก ยังไม่หลุดนะคะ สิบห้าคู่วินนะคะห้าหก หากท่านใดที่จับเป็น จับเองได้เลยเด้อค่ะเด้อ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหนึ่ง หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เอาท่านผู้ชมหากท่านใดที่สนใจอยากจะแท่งหวยนะคะเนาะ ฮานอยไทยลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยแนะนำเว็บนี้เลยนะคะ แอดมินหนูน้อยก็แทงเหมือนกันจ่ายเต็มไม่มีเลขอั้นเด้อค่ะเด้อสมัครง่าย จ่ายเต็มไม่มีเลขอั้นนะคะหากท่านใดที่สนใจอยากจะแทงหวย ทักไลน์เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามเด้อค่ะเด้อทักไลน์รับลิงก์นะคะรับลิงก์สมัครได้เลยไทยลาวฮานอยมีทุก หุ้นทุกหวยนะคะในเว็บนี้เลย จ่ายเต็มไม่มีเลขอั้นทักไลน์นะคะศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามทักไลน์รับลิงก์สมัครเด้อค่ะเด้อ แปดเก้า แปดหนึ่ง และเก้าหนึ่งนะคะ เป็นเพียงแนวทางเด้อท่านผู้ชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ หกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหนึ่ง หกแปดและหกเก้านะคะ หกคู่เด่นเน้นเจาะเด้อท่านผู้ชมเด่นห้าและหกวิ่งห้ารูดห้า หกคู่เด่นเน้นเจาะห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหนึ่ง หกแปดและหกเก้านะคะเอาอีพออีแม่แคปหน้าจอไปเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ ต่อมาจะเป็นชุดสามตัวเด้อค่ะเด้อชุดสามตัว ยี่สิบคู่ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่นะคะ แคปหน้าจอ ไปเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ เอาต่อมาหากท่านใดจะสั่ง ยาสีฟันและกาแฟนะคะเนาะยาสีฟันหากท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะ ปวดเหงือกปวดฟัน ปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆเด้อค่ะเด้อหากท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปาก ปากร้อนในบ่อยๆนะคะเนาะปวดเหงือกบ่อยๆ ยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะ หลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นกาแฟนะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพด้วยค่ะเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ทานกาแฟอยู่แล้วนะคะเนาะแอดมินหน่อยก็มีกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพมาแนะนำด้วยค่ะเด้อเขาชะงมจะช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอ่าอย่างเช่น ปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนะคะ เขาชะงมสกัดจากเถาวัลย์เปรียงสามชนิดเถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดเด้อค่ะเด้อ โมโนนะคะ โมโนจะช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสนะคะ โมโนสกัดจากเห็ดหลินจือ ปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่จ้องโทรศัพท์บ่อยๆอ่าก็มาลองทานกาแฟ สมุนไพรเพื่อ สุขภาพเบิ่งนะคะเนาะตัวนี้บำรุงสายตาเด้อค่ะเด้อโมโนโมโนบำรุงสายตาแล้วก็ผิวพรรณให้ผ่องใสเนาะค่ะเนาะ เอาหากท่านใดจะสั่ง ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามเด้อค่ะเด้อ โทรหรือทักไลน์ก็ได้ แอดมินหนูหน่อยส่งของซุมื้อท่านผู้ชม ยาสีฟันหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท สองหลอดสามร้อยแปดสิบบาท กาแฟ กล่องละสองร้อยยี่สิบห้าบาท บรรจุในกล่องสิบห้าซอง สองกล่องสี่ร้อยห้าสิบบาท แอดมินหนูน้อยส่งฟรี แบบโอนทั่วประเทศไทยเด้อค่ะเด้อ สั่งสองชิ้นขึ้นไป แอดมินหนูน้อยส่งฟรีทั่วประเทศไทยแบบโอนนะคะ คละได้เลยเด้อค่ะเด้อ คละได้เลย ไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันกาแฟ อ่า คะกันได้เลยนะคะเนาะ อ้าวท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ แอดมินหนูน้อย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ